เซียนโอสถหมื่นปีเทพโอสถไร้เทียมทาน ตอนที่ 6 บุกสำนักชิงหลัว หลังจากที่ไป๋เฉินทำให้ศิษย์ระดับแกนหลักของสำนักชิงหลัวหนีไปด้วยความหวาดกลัวข่าวลือนี้ก็แพร่กระจายไปทั่วเมืองชิงหยุน ไป๋เฉินเขากล้าท้าทายสำนักชิงหลัวโดยตรง นี่มันบ้าไปแล้วสำนักชิงหลัวเป็นหนึ่งใน5สำนักใหญ่แห่งแคว้นเทียนหลงนะ แต่ข้าก็ต้องยอมรับว่าเขาแข็งแกร่งจนไม่มีใครเทียบได้จริงๆในขณะที่ผู้คนกำลังถกเถียงกันไป๋เฉินกลับนั่งสงบนิ่งอยู่ในลานฝึกของตระกูลไป เขามองโอสถสีฟ้าเรืองแสงในมือนี่คือโอสถวิญญาณมังกรสวรรค์ที่เขาได้รับจากระบบหลังจากกำราบหลี่หยาง ปิ๊งต้องการใช้โอสถวิญญาณมังกรสวรรค์หรือไม่ ไป๋เฉินพยักหน้าโดยไม่ลังเล ทันใดนั้นพลังอันมหาศาลก็พุ่งเข้าสู่ร่างของเขาเส้นลมปราณทั้งหมดถูกขยายขึ้น ตูมมอมมุมมุม พลังของไป๋เฉินพุ่งทะลุขีดจำกัดระดับปราณสวรรค์ขั้นปลาย ฮ่าฮ่าฮ่าเขาหัวเราะอย่างสะใจ สำนักชิงหลัวพวกเจ้าคิดจะสังหารข้าเช่นนั้นข้าจะไม่รอให้พวกเจ้าลงมือก่อน ข้าจะเป็นฝ่ายไปหาพวกเจ้าด้วยตัวเองณสำนักชิงหลัว ภายในโถงหลักผู้อาวุโสและศิษย์ระดับสูงของสำนักชิงหลัวกำลังประชุมกัน ไป๋เฉินผู้นี้แข็งแกร่งเกินไปแม้แต่ศิษย์แกนหลักของเรายังพ่ายแพ้ให้เขา เราจะปล่อยให้เด็กนี่ทำลายชื่อเสียงของสำนักเราไม่ได้ ปรมาจารย์เจี้ยนเทียนนั่งอยู่บนบัลลังก์ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเย็นชา ส่งศิษย์ระดับแกนหลักทั้งหมดไปหากเขาขัดขืนให้ฆ่ามันทันที ข้าจะไม่ยอมให้เด็กหนุ่มเพียงคนเดียวมาดูถูกสำนักชิงหลัว แต่ทันใดนั้น เสียงระเบิดดังสนั่นไปทั่วสำนัก ตูมมมมมม เกิดอะไรขึ้น มีคนบุกเข้ามาในสำนักเรา เสียงตะโกนดังขึ้นอย่างโกลาหลเมื่อเหล่าศิษย์พุ่งออกไปดูเหตุการณ์เบื้องนอก ท่ามกลางซากปรักหักพังร่างของชายหนุ่มผู้หนึ่งยืนอยู่กลางลานของสำนักชิงหลัว เสื้อคลุมของเขาพลิ้วไหวไปตามแรงลมลมปราณสีทองแผ่กระจายออกมาจากร่างของเขา ไป๋เฉิน เขากวาดตามองศิษย์ทั้งหมดของสำนักชิงหลัวพร้อมกับเอ่ยด้วยเสียงเรียก ข้ามาเองไม่ต้องส่งคนมาหาข้าให้เสียเวลา เหล่าศิษย์ถึงกับตัวสั่นนี่มันบ้าไปแล้วเขากล้าบุกสำนักชิงหลัวด้วยตัวคนเดียว ฆ่ามันซะ ศิษย์ระดับแกนหลักนับสิบพุ่งเข้าใส่ไป๋เฉินในทันที ตูมมุมมุม เพียงพริบตาเดียวพวกมันทั้งหมดกระเด็นออกไปไกลกว่า10 เมตร อากก เป็นไปไม่ได้เขาแข็งแกร่งเกินไป ไป๋เฉินยืนอยู่ที่เดิมเขายังไม่ได้ขยับแม้แต่ก้าวเดียวแต่เพียงปล่อยแรงกดดันออกไปศิษย์ทั้งหมดก็ไม่อาจต้านทานได้ ภายในโถงหลัก ปรมาจารย์เจี้ยนเทียนลุกขึ้นดวงตาของเขาเต็มไปด้วยโทสะ เด็กบัดซบเจ้ากล้าบุกมาถึงที่นี่ ไป๋เฉินเดินเข้าไปในโถงหลักโดยไม่สนใจสิ่งรอบข้าง ข้ามาเพื่อบอกพวกเจ้าว่าต่อจากนี้สำนักชิงหลัวจะต้องหายไปจากแผ่นดินนี้ ตูมมม พลังของไป๋เฉินพุ่งออกมาแรงกดดันของเขาบดขยี้ทุกคนในโถงหลักทันที ศึกสุดท้ายระหว่างไป๋เฉินกับสำนักชิงหลัวได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว จบตอนที่ 6